ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่160ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระบรมสารีริกธาตุมีสันฐานเสมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดเมล็ดข้าวสารหักและเมล็ดถั่วเขียวโดยปกติพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีพระชนมายุยืนทั้งหลายย่อมคงรูปเดิมไม่กระจัดกระจาย ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้ทรงอธิษฐานพระธาตุให้กระจัดกระจายเพราะพระองค์ทรงดำริว่าเราอยู่ได้ไม่นานก็จะปรินิพพานพระศาสนายังไม่แพร่หลายไปในที่ทั้งปวง ฉะนั้นเมื่อเราปรินิพพานแล้วเหล่ามหาประชาชนจะถือเอาพระธาตุแม้จะมีขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากนั้นจะมีการสร้างเจดีย์ในที่อยู่ของตนตน แล้วบูชาจะมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า หากจะความสงสัยว่าพระธาตุเช่นใดของพระมีพระภาคเจ้ากระจัดกระจายเป็นอย่างไรไม่ถือว่ากระจัดกระจายเช่นนั้นคงอธิบายความนี้ได้ว่าพระอุณหิสหรือส่วนที่เป็นกระหม่อมของศีรษะซึ่งนูนสูงตั้งขึ้นอย่างสง่างามดังผ้าโพกหรือมงกุฎหนึ่งพระรากขวัญหรือไหปลาร้าสองพระเขี้ยวแก้วหรือฟันในส่วนที่เป็นเขี้ยวสี่ ไม่กระจัดกระจาย นอกจากส่วนเหล่านี้กระจัดกระจายออกไป ในบรรดาพระธาตุเหล่านั้นพระธาตุขนาดใหญ่ มีสันฐานเท่า เมล็ดถั่วเขียว สีทองคำพระธาตุขนาดกลาง มีสันฐานเท่า เมล็ดข้าวสารหัก สีแก้วมุกดาพระธาตุขนาดเล็กมีสันฐานเท่า เมล็ดพันธุ์ผักกาดสีดอกมะลิพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมทั้งสิ้นมี8ทนานหรือลิตรบ้าง7ทนานหรือลิตรบ้างบูชากันอยู่ในชมพูทวีปอีกทนานหนึ่ง พวกนาคราชบูชากันอยู่ใต้บาดาลโดยเชื่อกันว่าพระอุณหิสธาตุหรือพระธาตุหน้าผากและศีรษะหนึ่งองค์ดำรงอยู่ที่สีหนหรือเกาะลังกา พระรากขวัญธาตุหรือพระธาตุไหปลาร้าสององค์พระรากขวัญเบื้องขวาอยู่ที่สี ละหรือเกาะลังกาพระรากขวัญเบื้องซ้ายอยู่ในพรหมโลกพระธาธาตุหรือพระธาตุเขี้ยวแก้วสี่องค์องค์ที่หนึ่งเทวดาชั้นดาวดึงส์นำไปบูชาองค์ที่สองบูชากันอยู่แคว้นคันธารปุระองค์ที่สามบูชากันอยู่ในแคว้นของพระเจ้ากาลิงคะองค์ที่สี่บูชากันอยู่ในที่อาศัยของพญานาค ส่วนพระทันตธาตุหรือฟัน40พระกเสาหรือผมและพระโลมาหรือขนทั้งหมดนั้นเหล่าเทวดาต่างก็พากันนำไปไว้ในแต่ละจักรวาลจักรวาลละอย่างพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันจอมเทพจอมมนุษย์และพญานาคบูชาแล้ว ท่านทั้งหลายจงน้อมนมัสการถวายบังคมยังพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ด้วยเสียงกล้าวพระพุทธเจ้าทั้งหลายหาได้ยากโดยร้อยแห่งกับซึ่งถือเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานจนไม่อาจนับได้อหนึ่งมีบางอรรถกถากล่าวว่าปรินิพพานมีสามคือกิเลสปรินิพพานหรือการที่จิตหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงเช่นโลภะโทสะและโมหะโดยสมบูรณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสู้ขันธปรินิพพานหรือการสิ้นไปแห่งนามธรรมและรูปธรรมโดยไม่มีปัจจัยที่จะทำให้มีการเกิดขึ้นอีกเลยและธาตุ ปรินิพพานหรือการเสื่อมสูญของพระบรมสารีริกธาตุในอนาคตเมื่อพระพุทธศาสนาสิ้นสุดลงพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราพระองค์นี้กิเลสปรินิพพานได้มีแล้วที่โพธิบัลลังก์ขันธปรินิพพานได้มีแล้วที่เมืองกุสินาราธาตุปรินิพพานจะมีขึ้นในอนาคตกาล ซึ่งในคราวที่พระศาสนาจะอันตรธานหายไปพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายในลังกาทวีปะจะเสด็จไปชุมนุมกันที่มหาเจดีย์หรือมหาสถูปในลังกา จากมหาเจดีย์เสด็จไปยังราชายตนะเจดีย์ในนาคทีปะหรือกลังกา จากราชายตนะเจดีย์เสด็จไปยัง มหา โพธิบัลลังก์ จากนั้นพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ในที่อื่นๆอันมีนาคพิภพเทวโลกและหอโรคก็จะเสด็จไปชุมนุมกันที่มหาโพธิบัลลังก์เช่นกันพระบรมสารีริกธาตุแม้จะมีขนาดเล็กเท่าเมล็ดผักกาดก็จะไม่อันตรธานหายไปเลยพระธาตุทั้งหมดจะรวมกันเป็นสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งสมาธิบนมหาโพธิบัลลังก์ภายใต้ต้นอัสสัตถะอันเป็นสถานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสู้เปล่งพระฉัพพรรณรังสีหรือรัศมีมีสี6ประการ คือ1สีนีและสีเขียวเหมือนดอกอัญชันดอกผักตบดอกบัวเขียวแวว นกยูง และปีกแมลงภู่คือสีน้ำเงินนั่นเอง2สีปีตะสีเหลืองเหมือนดอกกนิการดานและทองชมพูนุช3สีโรหิตะสีแดงเหมือนน้ำครั่งและชาติเหมือนดอกชบาและดอกทับทิม4สีโอทาตะสีขาวเงินยวงเหมือนดอกอพุธและสัง5สีมันเชษฐะสีแสดเหมือนงอนไก่ดอกอังกาบดอกชบาเทศดอกเทียนไทยและดอกทองฟ้าที่ออกแสงเหมือนทองแดงที่ขัดเงาแล้ว6สีประภัสสรสีเลื่อมพรายเหมือนแก้วผลึกคือสีทั้ง5ข้างต้นรวมกัน